แทแดแทแดแทแด ดอกคาเมเลียมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะมาอัปเดตอุปกรณ์แบบว่า full set ที่ออกจากช็อปไทยเลยนะคะ มาดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox นะคะ น้องกระเป๋าใบนี้ที่แอมได้มาจากคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะว่าเจ้าน้องกระเป๋าใบนี้คือใบไหนค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่ออกจากช็อปมาเราได้ก็คือ ยังคงได้ริบบิ้นนะคะริบบิ้นสั้นที่ผูกหูถุงกระดาษมา สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่แบบเห็นชัดเจนเลยนะสำหรับแอมก็คือ เอ่ออย่างแรกเลยก็คือถุงกระดาษ ถุงกระดาษอันใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยคือมันจะบาง เวลาเนี่ยหิ้วเนี่ยจะได้ยินเสียงกอกแก๊กกอกแก๊กอย่างนี้เลย ซึ่งอันเก่าเนี่ยมันจะหนากว่านี้แล้วมันก็จะด้านนะคะ เดี๋ยวจะเทียบรุ่นเก่าให้ดู อันนี้จะเป็นถุง ถุงของคอลเลกชันเก่านะคะ ที่เห็นไหมคะ จะแบบไม่มีเสียงแบบ กอกแกกกอกแกกอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือมันบางกว่าเยอะ แล้วก็ ถุงกระดาษอันเนี้ยจะด้านนะคะ จะแบบว่าด้านด้านพื้นผิวสัมผัสมันจะชัดเจนกว่า มันจะมันจะนูนกว่า กว่าอันนี้ อันนี้มันจะเหมือนแบบกลืนไปกับถุงกระดาษ แต่ก็ยังคงสัมผัสได้นะคะ ข้างในกันต่อนะคะ นี่ สิ่งที่ได้มาก็คืออันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จเนาะ ที่เพิ่มมาก็คืออันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือสินค้า มีภาษาไทยด้วย อันนี้เล่มนี้จะเป็นคู่มือสินค้าที่เพิ่มขึ้นมา ในนี้เขาก็จะเอ่อ ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋าแว่นตาจิวเวลรี่ เสื้อผ้าทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคู่มือใช้ แต่ละอย่างไปเลย จริงๆช่วงนี้อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าทาง Chanel เนี่ยมันเหมือนเขาแบบ ลดโลกร้อนเนอะเพราะฉะนั้นบางอย่างเขาก็จะไม่ได้ให้มา จริงๆที่กล่องเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ให้ริบบิ้นกับดอกคาเมเลียมานะคะ แต่ว่าเรายังสามารถขอ เอส เอ ได้ถ้าเราต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขอหรือไม่ได้ request ไปเนี่ย ทาง Chanel เขาก็จะไม่ได้ผูกริบบิ้นกับแปะดอกคาเมเลียที่กล่องมาให้นะคะ จะมีแค่ที่ตัว ริบบิ้นที่หูแล้วก็ดอกคาเมเลียที่ถุงกระดาษเท่านั้น แต่พอดีอันนี้แอมขอ เอส เอ ไปว่าให้เขาช่วยให้เขาผูกริบบิ้นที่กล่องมาให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ริบบิ้นแบบหน้าตาสวยงามแบบนี้ กล่องกระดาษถ้าสัมผัสตอนนี้นะแอมรู้สึกว่ากล่องกระดาษก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะยังแข็งแรงเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ แกะออกมานะคะ กล่องก็จะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กตรงนี้เนาะ เปิดปิด นี่ มาเปิดดูไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เหมือนเดิม เปิดกล่องมาก็จะมีกระดาษเนาะ มีสติกเกอร์ Chanel แปะอยู่นะคะ ตัวกระดาษไขนะคะ เนี่ยคล้ายๆกระดาษไข ก็จะมีเอ่อมีลายนะคะว่า Chanel Chanel อยู่ที่กระดาษเต็มไปหมดเลย อ่ะ เปิดกล่องมานะคะ ที่เราจะมีก็คือจะเป็นถุงผ้า ถุงผ้าก็ยังมาอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นเหมือน book เป็น care book นะคะ พร้อมกับผ้า ที่เราไว้แบบสามารถเช็ดกระเป๋าได้นะคะ ที่ผ้านี้เขาก็จะมีโลโก้ว่า Chanel เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ แค่เด นี่ค่ะ รุ่นนี้ที่แอมได้มา น้องรุ่นนี้นะคะเป็นคอลเลกชันอยู่ในคอลเลกชัน Autumn Winter นะคะ ที่บอกไป สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เออเขาจะเรียกกันว่าเป็น Flap Bag นะคะ Flap Bag with Ruffle ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกระเป๋าใบนี้กันนะคะ การห่อก็ยังต้องให้เขานะ Chanel ถ้าเราแกะกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ตรงตัวกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะมีผ้ารองไว้ให้ นี่ อันนี้จะเป็นผ้ารองแบบ ด้วยความที่มันเป็นใบเล็กอะค่ะ ก็คือจะเป็นผ้ารองทั้งใบแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ กับ Chanel Mini Square นะคะ เจ็ด นิ้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือจะเล็กกว่านะคะ ขนาดอันเนี้ยจะอยู่ประมาณ หก นิ้วครึ่งค่ะ นี่ ก็จะด้านหน้านะคะ ตรงตัว ซี ซี Lock เนี่ย ก็จะคล้ายๆของคลาสสิกนะคะ เปิดก็จะมีตรงนี้ ด้านหลังก็จะมีช่องนะคะ ไว้ใส่บัตรได้ มีช่องเล็กๆ อันนี้ช่องหนึ่ง นี่นะคะ เปิดมาด้านใน ก็จะมีกระดาษ กระดาษยัดไว้ให้เรา รุ่นนี้นะคะจะเป็นหนัง lamb นะคะ lambskin เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆเลย สีแดง ข้างในจะบุด้วยเป็นผ้านะคะ ไลนิ่งเขาจะเป็นผ้าสีแดง แล้วก็จะมีซิปนะคะ มีซิปด้านหลังหนึ่งอัน แล้วก็จะมีช่องเป็นแบบ pocket ตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ ชาแนลใบนี้นะคะ จะเป็น holo สามสิบค่ะ holo จะอยู่ที่ก้นกระเป๋านะคะ ตรง holo เนี่ยก็จะเป็นหนังสีแดง อ่า รุ่นนี้นะคะจะมาในอะไหล่ทองแบบทองวินเทจเนาะจะเป็นทองแบบไม่ใช่ light gold นะคะจะเป็นทองแบบว่า ทองวินเทจนิดนึงค่ะจะแบบดำๆนิดนึง ตรงหูซิปนะคะตรงนี้เขาเรียกอะไรหัวซิป ก็จะมีพลาสติกซีลอยู่นะคะ ตรงหัวซิปก็จะ ปั๊มคำว่า Chanel เป็นปั๊มลงไปเลยนี่ แบบนี้ แล้วตรงนี้หมุดด้าน เห็นไหมคะตรงตรงนี้เราก็จะเห็นหมุด ของตัว ซี ซี Lock ที่เราปิดกระเป๋า ตรงนี้นะคะเขาก็จะปั๊มคำว่า Chanel แล้วก็ Paris นะคะ อะไหล่สีทองตรงนี้ก็คือจะมีพลาสติกซีลอยู่นะคะทางด้านนอกและด้านใน นี่ ทุกครั้งนะคะที่เวลาเราซื้อเนี่ย เอส เอ เขาก็จะเช็คเลขให้เราก็คือดูเลขที่การ์ดกับ holo ที่ tag ที่กระเป๋านะคะที่แอมบอกไปเนี่ยเราก็สามารถเช็คดูว่าเลข holo มันตรงกันไหมถ้าตรงกันก็เรียบร้อยค่ะ นี่อันนี้เป็นหนัง lambskin เพราะฉะนั้นมันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบ หนัง lamb อะค่ะมันก็จะนุ่มๆฟูๆนะคะแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะของหนัง lamb เนี่ยก็คือถ้าสมมติเราแบบใช้กระเป๋าไปโดนรอยขีดข่วนอะไรเงี้ย เอส เอ เขาแนะนำมานะคะว่าก็คือว่าเราก็สามารถแบบถูๆนวดๆอย่างเงี้ยรอยมันก็จะหายไปหรือว่าบางถ้าแบบรอยไม่ได้ลึกมากนะคะรอยมันก็จะจางจางลงความน่ารักของรุ่นเนี้ยมันเป็น ruffle อะ ruffle มันก็คือมันเป็นระบายระบายอย่างเงี้ยค่ะแอมรู้สึกว่ามันมีลูกเล่นที่ที่สายดี ก็เลยตัดสินใจเลือกใบนี้มานะคะ จะบอกว่าเนี่ยใบนี้อ่ะ ไม่มีในสต็อกแล้วนะคือเป็นใบที่ เอส เอ เขาจะใช้คำว่าโชว์อยู่หน้าบ้าน เอ็ม Quartier ที่แอมไปเนี่ยคือมีให้เลือกอยู่แค่สองใบเท่านั้น แอมก็เลยตัดสินใจรับน้องใบนี้มาเพราะดูแล้วก็ มันอาจจะแบบไม่ได้เอี่ยมเหมือนตอนอยู่ในกล่องเนอะมันก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคพอรับได้ค่ะ อย่างตรงเนี้ยตรงฝาเปิดออกมามันก็จะแบบเหมือนมีรอยนิดนึงแต่ก็ อาจจะเป็นรอยแบบมองมองไปผิวเผินมันก็เหมือนรอยของหนังอะค่ะอันนี้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมาก อีกอย่างที่เลือกใบนี้มานะคะเพราะว่า เคยลองคลาสสิก แล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ก็เลย รู้สึกว่ามันใหญ่ไปอ่ะหรือว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับเราเนาะในในช่วงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราอยากได้อะไรที่มันเล็กนิดนึงแต่ว่าพอดีมันจริงๆก็อยากได้ mini square เหมือนกันนะคะเจ็ดนิ้วแต่ว่ามันไม่มีของ แล้วก็นะเมื่อวานนะวันที่ไปนะคะ เอส เอ เขาเอาใบนี้มาให้ดูแล้วรู้สึกว่าเออถูกใจอ่ะ ค่ะวันนั้นนะคะที่แอมไปลองอ่ะจะบอกว่า เอส เอ อ่ะเขาเอามาให้ลองสองสีก็คือเป็นสีดำแล้วก็สีขาวจริงๆใจอ่ะคือแบบอยากได้สีขาวมากโอนเอียนไปทางสีขาวแต่โชคร้ายคือสีขาวมันมีแค่ใบเดียวแล้วก็เป็นใบที่แบบ ที่ช้ำมากแอมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรหนึ่งสีขาวมันก็ดูแลยากด้วยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสีดำมันก็ได้อยู่มันได้กับทุกชุดเลยแอมก็เลยโอเคตัดสินใจรับใบนี้มานะคะเนี่ยอันนี้คือถ้าเราสะพายแบบสะพายข้างปกติแอมก็ยังรู้สึกว่าเออมันไม่สูงมากค่ะแอมรู้สึกว่าสะพายอย่างเงี้ยมันก็ยังได้อยู่หรือว่าจะเป็น cross body ก็ได้ Crossbody ก็คือพอดีเลยอ่ะกำลังน่ารัก ใบเล็กๆแบบ ได้เลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยพอมันมีลูกเล่นแบบ ruffle ตรงเนี้ย มันยิ่งทำให้กระเป๋าแบบดูมีอะไรอะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอมชอบใบนี้เนี่ยก็คือว่ามันสะพายได้หลายแบบเนาะอย่างที่แอมบอกว่าเราจะสะพายแบบด้านข้างอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น cross body นะคะแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าสมมติเราออกงานกลางคืนนะคะเราก็สามารถสะพายแบบเป็น shoulder ได้นะคะก็คือ เราจะ เปิดฝากระเป๋าแบบนี้แล้วก็ twist สายนะคะ แบบนี้ค่ะ ซ้ายพัดขวาขวาพัดซ้าย เราก็สามารถ twist แบบนี้ได้นะคะแล้วก็ สะพายเป็นแบบ shoulder ได้ปกติ นี่ ถ้าสมมติเราแบบออกงานกลางคืนน่ะถ้าสะพายยาวมันก็จะดูแบบ เอ่อดูแบบชิลไปเนอะเราก็สามารถนี่ทำให้มันสั้นขึ้นได้ สะพาย shoulder แบบนี้ได้นะคะ สำหรับแอมแอมก็รู้สึกว่าเออมันสะพายได้หลายแบบดีแล้วก็น่าจะใช้ได้หลายโอกาสอยู่ รุ่นเนี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องดูก็ส่วนใหญ่เขาก็จะดูสายโซ่นะคะเหมือนเหมือนรุ่นคลาสสิกทั่วไปอะค่ะว่าโซ่มันเบี้ยวไหมซึ่งอันเนี้ยคือมันไม่เบี้ยวนะคะ สายโซ่อันนี้นะคะก็จะเป็น iconic ของ Chanel เหมือนกันก็คือจะเป็นโซ่แล้วก็เอาหนังเนี่ยมาร้อยนะคะร้อยเข้าไปเพราะฉะนั้นบางรุ่นบางบางใบเนี่ยบางทีมันอาจจะอย่างที่บอกเขาว่ามันใช้วิธีการร้อยหนังเข้าไปบางทีมันอาจจะหมุนเป็นเกลียวหรืออะไรแต่ว่าตรงนี้คือสามารถหมุนดัดได้เองนะคะถ้าเป็นไม่เยอะ ซึ่งใบนี้ถือว่าแบบค่อนข้างตรงนะคะ นี่กระเป๋าใบนี้นะคะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเลือกให้ไปอยู่บนรันเวย์นะคะใน Collection Autumn Winter สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะมันก็เลยเป็นแบบ อีกน้ำมันก็เลยเป็นน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แอมแบบตัดสินใจเลือกรับน้องใบนี้มานะคะ ลืมบอกไปจะบอกว่าหนังหอมมาก ไม่รู้มีใครแบบเป็นเหมือนแอมไหมอะเวลาซื้อกระเป๋ามาอย่างแรกเลยคือต้องดมต้องดมหนังอะ นั่นแหละค่ะก็คือเขาทำให้มันแบบเล็กลงเพราะว่าอย่างที่บอกออกไปว่ามินิเอ่อ mini square เนาะมันจะเจ็ดนิ้วแต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาทำออกมาในขนาดหกนิ้วครึ่งนะคะ มันก็จะเล็กลงมานิดนึงแต่ความน่ารักแอมว่ามัน มันน่ารักอะ และยิ่งน่ารักขึ้นมาอีกตรงมาเพิ่ม ruffle ตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้แบบดูมีอะไรอะแล้วเราก็สามารถสะพายได้ตั้งสามแบบเนาะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในสมัยเนี้ยกระเป๋าอะมันก็เหมือนเครื่องประดับชนิดนึงอะค่ะบางทีเราอาจจะแบบแต่งตัวไม่ต้องแบบว่าหรูหรามากมายอะแค่เรามีกระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งอะมันก็ทำให้แบบ complete look ในวันนั้นได้เลย ซึ่งอันเนี้ยนะอย่างที่แอมบอกค่ะว่าตรงเนี้ย ความที่เขาต้องสัมผัสกับไหล่เราเนาะจริงๆเราที่แรกก็มีกังวลว่าเฮ้ยมันจะเจ็บไหมมันจะอะไรไหมแต่ด้วยความที่เขาเป็นหนังแหลมอะค่ะหนังตรงเนี้ยมันนุ่มมากอะเพราะนั้นเวลาสะพายแล้วอะแอมแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะ อีกอย่างก็คือด้วยความที่กระเป๋าเขามันเล็กอะค่ะเราไม่สามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือหรือใส่อะไรที่มันแบบว่าหนักๆเยอะได้ไม่สามารถเป็นน้ำหนักที่จะทำให้เราเจ็บได้ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าแอมมา unbox นะคะ แล้วก็มาอัปเดตอุปกรณ์แบบ full set นะคะ ที่เราได้มาจากช็อปไทยณวันนี้คือ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันยี่สิบ ก็โดยอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็ยังคงได้เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือสินค้าที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงยังเห็นได้ชัดก็คือถุงกระดาษที่มันบางลงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการ save cost ของทาง Chanel เนาะก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าเพื่อนๆแบบฝากใครซื้อหรือว่าฝากใครหิ้วมาอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นอุ้ยถุงกระดาษมันบางจังไม่เหมือนอันเก่าของปลอมหรือเปล่านู่นนี่นั่นไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คืออันเนี้ย อัปเดตล่าสุดเลยค่ะจากช็อปไทยก็คือถุงกระดาษจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับน้องใบนี้เนาะเขาเรียกเอ่อแอมถาม เอส เอ มานะคะ เอส เอ เขาก็จะรุ่นเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น flap bag นะคะ flap bag with ruffle เออจะเป็นชื่อรุ่นของรุ่นนี้สำหรับใครที่แบบว่าเออชอบ mini square เจ็ดนิ้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือกเนาะเป็นอีกหนึ่ง choice อ่ะให้เราเลือกตัดสินใจดู เพราะอย่างแอมเนี้ยแอมเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กๆอะค่ะ แอมก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอะ ก็เลยได้น้อง flap bag with ruffle ตัวนี้มาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าแอมมาทำคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเผอิญแอมแบบไม่ใช่กูรูในเรื่องของ Chanel เนอะถ้าเกิดว่าคำพูดเนี่ยมันให้ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู อันนี้ที่พูดก็คือพูดจากความรู้จากประสบการณ์โดยตรงเนอะที่แอมได้ถาม เอส เอ หรือว่าจากการหาข้อมูลมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ถือว่าแอมมารีวิวสั้นๆเนอะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ออกจากช็อปแล้วก็มารีวิว Flap Bag with Ruffle ตัวนี้นะคะยังไงวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together.